สำหรับคำถามต่อไป อยากทราบว่าพี่ๆทุกคนชอบตัวละครไหนมากที่สุดคะ จะตอบตัวละครที่ตัวเองพากย์ก็ได้ หรือเป็นตัวละครอื่นในเรื่องก็ได้นะคะ
ครับก็พี่เบนไม่ได้ชอบแค่หนึ่งก็ชอบเป็นฮาแซงเจลครับ
อ่า อุ้ยเป็นแฮร์รี่
แอมชอบเบกกี้ค่ะ ชอบเออชอบ
โอ้ยเราเราจะ ship ตัวละครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วทำไมคะ
ชอบชาลีค่ะ
อุ้ย ใจสงบศพสีชมพูมากวันนี้
ผมชอบอดัมอดัม
อยากอ๋อแล้วไป
ของเอยเอยเอ่อรักอลัสเตอร์หมดใจนะคะ
อ่า
ผมจริงๆจริงๆก็ชอบตัวเองแต่ว่าพอได้หมายถึงว่าชอบตัวที่ว่า
อุ้ย หมายถึงชอบปลาชอบพี่ปลาย
ใช่แต่ว่าพอพอไปดูงานที่ออกมาแอบชอบตัวพี่ไบร์ทมากเลยใช่
อ่า
มันจริตจักร้านแบบมันมากเลย
ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่สร้างสีสันได้มากๆเลยนะคะ
ใช่
ในซีรีส์นี้เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ชอบชอบตัวที่ตัวเองพากย์ด้วยแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ชอบเป็นพิเศษจะชอบอลาสเตอร์ค่ะ
อ่าพ่อหนุ่มคอป๊อปมากมายอะเนาะ
ใช่
ผมเหรอ ก็ เอาจริงๆ ชอบพี่บอสภาคอยู่แล้ว ก็เลยชอบอลาสเตอร์ด้วยครับ ผมว่าใครๆก็ชอบแหละ
ส่วนตัวซันรู้สึกว่าชอบทุกตัวเลย เพราะว่ามันมีความจัดจ้านอะแล้วเวลามันมาอยู่ด้วยกันอะมันไม่ธรรมดา
ทำไมคะ
มันเหมือนแบบคูณสิบอะมันเหมือนแบบ
เหมือนทุกคนเขาจะมีรสชาติเป็นของตัวเอง
ใช่มันรวมนรกอะมันแบบอย่างนั้นเลยอะนึกออกปะ
น้ำพริกนรกก็ยังไม่เด็ดเท่าพวกเธอ
ชอบทุกตัวชอบทุกตัวครับผม
ก็ส่วนของผมนี่ ก็ต้องบอกว่าชอบตัวอดัมที่สุดแล้วนะครับมันสุดในเรื่องแล้วฮะ
อ่า มันจริง
ชอบชอบที่สุดแล้วฮะ
ชอบอลาสเตอร์ค่ะ
ๆโอ้ ต้องบอกว่า
ใครเราจะอดใจไหว
ได้คะแนนท่วมท้นเลยนะคะลาสเตอร์เสียงปรบมือให้ลาสเตอร์หน่อยค่ะ